สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะกลับมาพบกับผม kimojung นะครับ ก็ นี้อยู่กับ Guild Wars นะครับ ก็เดี๋ยวขอเช็ค skill แป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ ได้เวลาต้องตีแล้วนะครับ ก็อยู่กับแมตช์ที่สิบเอ็ดนะฮะ ตอนนี้อันดับสี่สิบสามเจอสี่สิบสองนะฮะไต่ขึ้น top ห้าสิบมาได้แล้วนะฮะ ตอนนี้สถานการณ์นะฮะ ตอนแรกสูสีมากนะครับ สูสีแบบ อือหือเบียมแมตช์ต่อแมตช์นะฮะ คือดูอย่างนี้เนี่ย เหมือนจะเสียเปรียบจริงๆเขาตีได้แค่ยี่สิบแปดคนนะฮะ แล้วเขาตีไปแล้วทั้งหมดเอ่อห้าสิบห้าครั้ง เหลือครั้งเดียวนะฮะ เต็มที่ก็จะได้อีกสามแต้มนะฮะ เป็นห้าสิบเจ็ดนะฮะ ตอนนี้เรามีอยู่ห้าสิบสามนะครับ เหลือคุณโอ๊ตหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ผมอีกสองครั้งนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้ห้าสิบแปดก็จะจบงานนะฮะ ก็คือยังไงเขาจะ ไม่ชนะเราแน่นอนนะฮะ ถ้าห้าสิบเจ็ดก็คือเต็มที่คือเสมอนะฮะ ก็คุณโอ๊ตหนึ่งครั้งนะฮะ แต่ถ้าผมตีได้สักสี่ห้าเหรียญก็คือปิดจ็อบไปเลยนะฮะ ตอนนี้คุณโอ๊ตก็กำลังเลือกอยู่นะครับ ส่วนผมเนี่ย เลือกไว้ในใจแล้วเป็นสี่กับสิบสามนะฮะ ก็คือไม่ยากมากนะฮะ เบอร์สี่มีพีดำจริงนะครับ แต่ speed ไม่ไม่เต็มนะฮะ แต่มีเจฟนะฮะ ก็ต้องลุ้นกันนะฮะ เจฟเนียนะฮะ เบอร์สี่นะฮะหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็สิบสามนะฮะ สามนี่มีคิดครับ ลุ้นว่าผมออกเร่ง turn ได้นะครับ ตัวเร่ง turn มันจะมีเอสกับแทโอนะฮะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะฮะ แต่เบอร์สิบสามนี่จี๊ดมากฮะ กันบ้านมาสี่หนนะฮะ เอาบ้านไหนก่อนดี เอาเบอร์สี่แล้วกันนะฮะ ก็หวังไว้สักสี่ห้าเหรียญนะฮะ ลองลุยกันเลยนะครับ ตื่นเต้นว่ะ <laughs> นะฮะ ไม่เจอแมตช์บีบอย่างนี้นานละ โอเคลุยครับ คุณ เค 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 สิบสามนะฮะ คือถ้าผมพลาดทีหนึ่งนี้ก็ต้องลุ้นคุณมิลิน แล้วก็ถ้าพลาดทั้งคู่ก็ ไปลุ้นให้ตรงข้ามพลาดเหมือนกันนะฮะ อือหือทำไมไม่ใช่ท่าบนนะฮะ เสียดายฮะ สวนมาครับผม โดน พีดำยิงครับ ไม่เข้าครับ ไม่เป็นไรฮะ ใบไปสองฮะ แต่โอท่าล่างครับ ทะลุปั๊บฮะ แต่ยืนหน้านะฮะ เลยยังไม่เด็ดขาดนะฮะ เอสเร่ง turn มาครับ โอเคครับ เอสยังไม่หนึ่งนะฮะ ฟาดไปครับ ขอดีๆฮะ สามเหรียญหรือเปล่า โอเคฮะ สามเหรียญฮะ ยอดเยี่ยม
You wish to fight?
ก็น่าจะลอยตัวแล้วนะ ตอนนี้กลายเป็นพลิกกลับมานำแล้วเหรอ อ่าพลิกกลับมานำนะฮะ เขาจะได้เต็มที่อีกสามก็เป็นห้าสิบเจ็ดนะ บ้านนี้ผมได้กี่เหรียญก็ตามจะชนะทันทีนะฮะ ก็ลุ้นว่าออกเร่ง turn คิดได้นะฮะ เพราะดูท่าทางจะไม่แข็งมากนะ แต่กันไปสี่หนเนี่ย น่าจะเปิด skill ครบนะฮะ ไปลองลุยกันครับ
Oh my, you new items.
อือหือ skill เดียว ขอ skill หมู่นะฮะ จบสวยๆสักหกเหรียญก็ดีนะ โลภโลภเอาบวกสองก็พอบ้านนี้ โอ้โหแถวโอติดสถานะนะฮะ อยากให้แทโอล่วงอ่ะ เกิดมาสู้หน่อย เพราะตัวเร่ง turn เขามีแต่เอสนะฮะ ถ้าเอสตายคือไม่มีตัวเร่งผมละ ฟาดแทโอทีโอเค โอ้โห แม่งบล็อกได้ แต่เอสผมล่วงไปแล้ว เต็มที่ได้อีกสองนะ เพิ่ม cooldown ไปครับ ทะลุ buff สามเป้าฮะ ตายไหม ไม่ตายฮะ ครึ่งหลอด เอสมันล่วงไปก่อน ค่าแท้โอผมทีโอเค โอเคฮะ ค่าบนค่าล่างได้หมดฮะ จะได้ทันเจ็ดนาทีนะ จะได้บวกสองนะ ออก skill แล้วทีเฮ้อขอบคุณ ออกล่างก่อนอีก จะออกบนทันไหมฮะ อืม อาจจะได้หนึ่งนะ เพราะดูว่ากว่าจะเคลียร์ได้เนี่ย ตรงนี้ก็ติดสถานะกันรัวๆนะฮะ หนึ่งหรือศูนย์ <laughs> อาจจะศูนย์ด้วยนะ ไปลุ้นกันฮะ
Feel
เล็ง turn ไปครับ คิดล่วงฮะ
the difference.
ที่เหลือก็รอปลดสถานะออกมานะฮะ โอเคฮะ อย่างนี้จบฮะ อมตะหมิงหมดแล้วนะฮะ เรียบร้อยฮะ หนึ่งหรือสองก็ไม่รู้นะฮะ
Enlightenment comes from within.
ได้อีกสองนะฮะ ก็จบไปกับกิววอร์นี้นะครับ ก็เป็นห้าสิบแปด ห้าสิบสี่ เต็มที่เขาจะได้ห้าสิบเจ็ดนะฮะ เหลือคุณมิลินอีกทีนึงก็ตีแบบไม่ต้องกดดันได้เลยนะครับ เรียบร้อยฮะ ก็เต็มอาจจะได้สักหกสิบนะ นะฮะ ก็ตามเป้านะฮะ ตามเป้าวางไว้ตอนแรกหกสิบห้าแต่ว่า พอตีจริงๆมันสูสีอ่ะ ด้วย wristband ด้วยอะไรด้วยนะ เจอกันใหม่แมตช์หน้าครับกับ Guild War ครับ แมตช์ที่สิบสองแล้วนะ ก็ใกล้เข้ามาแล้ว เลยครึ่งซีซั่นมาแล้วนะ น่าจะมีสิบแปดแมตช์เหมือนเดิมนะฮะ ก็หนทางไต่สู่ top สิบก็ยังยังเปิดกว้างอยู่นะ แต่ต้องใช้เวลาอีก สองสาม แมตช์นะฮะ เราก็ต้องห้ามพลาดเองก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ชอบถูกใจกดไลค์กด subscribe ไปได้นะฮะ ก็จะมี Guild War ให้ดูเรื่อยๆนะ รวมถึงคอนเทนต์ต่างๆนะฮะ อยากได้อะไรเสนอไว้ใต้คลิปได้นะฮะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำให้นะฮะ แล้วก็มีความรู้ด้านนั้นๆเดี๋ยวจะจัดการให้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ